สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝ้ายโตโยต้าชัวร์ซัมมิทสาขาอ่อนนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝ้ายจะพามาชมรถ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้เลยค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาชมรอบๆรถนะคะว่าใหม่แค่ไหน ไปชมกันได้เลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้ารถนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบ แอล อี ดี Projector ค่ะ มีไฟ Daytime Running Light มาด้วยนะคะคันนี้ ล้อแม็กสีทูโทนเดิมจากโรงงานค่ะ กระจกมองข้างสีดำตัดกับตัวรถค่ะ ดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายดีไซน์ขนาดใหญ่ค่ะ เดี๋ยวฝ้ายพาชมด้านในห้องผู้โดยสารนะคะ นี่ค่ะ ภายในนะคะใหม่มากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ สีดำได้สีน้ำเงินนะคะคันนี้ ดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวไฟสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังนะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ หน้าจอนะคะสามารถทัชสกรีนได้ค่ะ แอร์ออโต้ค่ะ เกียร์อัตโนมัติค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะบอกโปรโมชั่นด้านหน้ารถนะคะว่ามีอะไรบ้าง โปรโมชั่นสุดคุ้มเลยค่ะคันนี้ เจ้าตัว Yaris คันนี้นะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลค่ะ แล้วแต่ระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อนนะคะ มีฟรีช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ฟรีค่าแรงเช็คระยะ สอง ครั้งค่ะ และยังไม่พอมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะ ขับฟรี เก้าสิบ วันค่ะ หรือดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า นานถึง ห้า ปีเลยค่ะ ยังไม่พอนะคะ หรือจะเลือกเป็นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนค่ะ คันนี้สามารถทำได้ค่ะ หรือลูกค้าจะออกรถฟรีดาวก็ได้นะคะ คันนี้ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจหรือกำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์หกสี่ สามศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ค่ะ ถ้าเกิดอยากเข้ามาดูรถทักมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวฝ้ายยินดีให้บริการนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ